เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีแฟนๆ MotoGP ทุกท่านด้วยครับ ก็วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotoGP นะครับก็วันนี้ก็มีการซ้อมครับ Free Practice ที่หนึ่งนะก็เป็นทางด้านฟาบิโอนะครับทำเวลาเร็วสุดนะครับตอนนี้ครับก็เป็น Yamaha เอส อาร์ ที นะครับหมายเลขยี่สิบฮะ ก็ทำเวลาเร็วสุดก็เป็นหนึ่งนาที สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด วินาทีนะครับ นำ ทำเวลานำจ่าฝูงนะครับตามด้วยโมบิลิลี่และพอไอปากาโลนะครับ ในสนามที่แปดครับ ก็วันศุกร์นี้จะมีการซ้อมสองรอบนะครับ Free Practice ที่หนึ่งกับ Free Practice ที่สองฮะ วันนี้เราจะมาอยู่ในรถของฟาบิโอกันบ้างครับ ก็หลังจากสนามที่แล้วครับล้มไปครับสนามนี้ก็เป็นสนามเดิมฮะเหมือนสนามที่แล้วนะครับแต่แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนะ เป็นสนามซานมาริโนอีกเช่นเคยครับ
All the riders have taken their places on the starting grid.
วันนี้ครับ สำหรับ ฟาบิโอเองจะ ทำผลงานได้ดีหรือเปล่าครับ
Riders are deep in concentration with just a few seconds to go until this San Marino Grand Prix begins.
ก็เชิญรับ ชมกันได้เลยครับ ออกสตาร์ทอันดับแรกตามด้วย โดวิ รอสซี่ครับโอ้โหรอสซี่ยังอยู่แถวหน้าอีกเช่นเคยครับสนามนี้ home race ของรอสซี่ฮะ ฟาบิโอจะคว้าชัยชนะได้หรือเปล่าครับสนามนี้ ออกสตาร์ทยังไม่ได้ดีครับ โค้งแรกฮะ ตอนนี้เลือกยางหน้า soft ครับหลัง hard ไปหลัง medium ครับ ยังนำอยู่ครับฟาบิโอตอนนี้ครับ หลังจากไม่ได้ชัยชนะมาหลายสนามครับ โอ้โหนำเปตุชี่ครับตอนนี้ครับ ก็จะมีการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้ครับ หนึ่งทุ่มตรงเช่นเคยนะ โอ้โห บานไปครับโอ้โห ตอนนี้ sector ที่สองก็ ศูนย์จุดแปด วิครับ ยังนำอยู่ครับตอนนี้ฟาบิโอครับ sector ที่สามครับ ศูนย์จุดหก วิ เปตุชี่นะครับตอนนี้อยู่อันดับสองครับ โค้งสิบหกครับ เข้าสู่รอบที่สองฮะ เปตุชี่มาร์คมาเกสครับตอนนี้ตามหลังฟาบิโออยู่ฮะ เขาจะกลับมาครองแชมป์อีกครั้งครับ โอ้โหรถมีอาการสายนิดนึงครับ หนึ่งจุดหนึ่ง วิครับท่านผู้ชมตอนนี้นำห่างมากนะครับ โค้งแปดครับ ออกโค้งแปดมาฮะ หนึ่งจุดสอง วิครับ sector ที่สองครับตอนนี้ ขี่ได้ดีครับ ถ้าสนามนี้ฟาบิโอชนะนะครับโอ้คะแนนจะขึ้นไปนำ ตอนนี้มีเจ็ดสิบคะแนนนะสำหรับฟาบิโอเองครับ ตามหลังโดวี่ครับโดวี่มีเจ็ดสิบหกแต้มฮะ สำหรับการ test เอฟ พี วัน นะครับเราจะเห็นเนี่ย ยามาฮ่าของ บี อาร์ เอส ครับใส่ท่อซิ่งแล้วครับ ท่อโคตรยาวครับ เข้าสู่รอบที่สามครับ ตอนนี้ฟาบิโอทำเวลาเร็วสุดครับหนึ่งนาทีสามสิบสองครับ อันดับสองเป็นเปรุชีครับที่สามมาร์คมาเกตฮะ น่าเสียดายครับสนามนี้ยังไม่เห็นมาร์คมาเกตฮะ ต้องมาลุ้นกันว่าสนามหน้าจะมาหรือเปล่าครับ สำหรับอเล็กมาเกตครับ สนามนี้ก็ขี่ได้ดีครับขี่เร็วขึ้นครับจากรอบที่แล้วฮะ ศูนย์จุดเก้า วิครับตอนนี้ครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมฮะ โอ้โหเกือบหลุดไปครับโค้งที่สิบฮะ หนึ่งจุดสาม วิครับ สุดสัปดาห์นี้ครับเราต้องมาลุ้น ยามาฮ่าว่าจะมีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่านะ หนึ่งวิครับตัวนี้ ก็อย่างที่บอกครับสนามนี้ถ้าไม่มีมาร์คมาเกสครับ จะเปลี่ยนหน้า ผู้ชัยชนะแทบทุกสนามนะฮะ โค้งสิบหกครับออกทางตรงครับ เปรุชีกับมาร์คมาเกสไล่อยู่ครับ เข้าสู่รอบที่สี่ครับ โอ้โหจนได้ครับท่านผู้ชมมาโดนบวกเวลาไปครับตอนนี้ ถ้าเป็นการแข่งขันจริงครับหลุด track บ่อยๆนี่จะโดน long lap นะฮะ แต่ในเกมไม่มีครับจะโดนบวกเวลาแทนครับ ก็เหมือนกันครับโดน long lap กับบวกเวลา แต่อยู่ที่ใครจะเข้าและออก long ให้เร็วแค่นั้นเองครับ ออกโค้งแปดมาครับตอนนี้ครับเปตุชี่เริ่มไล่มานะครับกับมาร์คมาเกตครับ หนึ่งจุดสามวิครับยังได้อยู่ครับออกโค้งที่สิบ sector ที่สองครับ โอ้โห sector ที่สามครับ หนึ่งจุดสองวิครับ ระยะห่างยังเท่าเดิมครับยังไม่มียืดออกไปครับ ออกโค้งสิบหกมาครับ เข้าสู่รอบที่ห้าครับ เปตุชีมาร์คมาเกตครับตอนนี้ตำแหน่งยังไม่เปลี่ยนฮะ โค้งที่สี่ครับ sector ที่หนึ่งครับ หนึ่งจุดหนึ่งวิครับ โค้งแปดครับท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านผู้ชมครับที่ไม่ทราบว่ารับชม MotoGP ช่องไหนครับก็มีช่อง พี พี ที วี นะครับถ่ายทอดสดนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่อยากให้สำหรับท่านผู้ชมครับที่ต้องการรับชมครับ หนึ่งจุดหนึ่งวิครับโอ้โห ระยะห่างกับเปตุชีครับ ออกโค้งสิบหกมาฮะ เข้าสู่รอบที่หกครับ โอ้โห เกือบล้มไปครับ หนึ่งจุดห้า วิครับตอนนี้ครับ ระยะห่างยืดออกมาอีกครับ อย่างเร็วต่อเนื่องครับสำหรับฟาบิโอครับ ระยะห่างปรับมาเป็นสองวิครับตอนนี้ สองวิเหมือนเดิมครับ sector ที่สามครับ ออกโค้งสิบหกมาครับก่อนเข้าสู่รอบสุดท้ายครับ เอาละครับเข้าสู่รอบสุดท้ายครับฟาบิโอครับกดเวลาลงเร็วได้อีกครับตอนนี้ครับ เปตุชีมาร์คมาเกสครับ ดูเหมือนจะช้าลงครับฟาบิโอครับ เอาครับโอ้อะไรจะเกิดขึ้นครับตอนนี้ครับ sector แรกว่าไงครับ โอ้โหสองวิครับยังได้อยู่ครับ รถจะมีอาการรอบสุดท้ายหรือเปล่าครับ ออกโค้งแปดมาครับ สองจุดห้าวิครับตอนนี้ฟาบิโอฮะ เก็บอีกยี่สิบห้าแต้มครับ โอ้โห เอารถมีอาการครับ สองจุดเจ็ด วิครับ เดินคันเร่งออกเร็วไปหน่อยครับ เอาแล้วครับ โอ้โห ผ่านโค้งสุดท้ายมาครับ ฟาบิโอครับ โอ้โห คว้าชัยชนะสนามนี้ไปสำเร็จครับ สุดยอดครับ โอ้โห แน่นอนครับ ฟาบิโอ ครับ
Soon, cameras will take us to the podium to see the award ceremony.
ตามด้วยเปตุชีมา ร์ มาเกตโดวีครับ
But in the meantime, let's take a look at the final ranking of the MotoGP class. Victory is the cherry on top of an exhausting weekend. If his team keeps working like this, it will be really difficult for his opponents to overtake him.
These days, the podium is extremely valuable. MotoGP has never had so many competitive riders at the same time. Today, they were at their best and they deserve to celebrate. The level of the championship is only getting better. Consistent results seem to be the secret to a good season.